สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง แสบตานิดนึงนะจ๊ะ อันนี้เป็น vlog อี พี แรกนะคะ จะพาทุกคนมาเบิงสวน สวนพืชผักสวนครัวหน้าบ้านนะจ๊ะทุกคน อันนี้อยู่หน้าบ้านนะคะไหม นิดนึงนิดนึง จ้าสิพามาเบิง อ่า การทำสวนครัวหน้าบ้านนะจ๊ะทุกคนดูนะ เดี๋ยวสิปรับกล้องให้เบิงนะคะเป็น กล้องหลังเนาะ นี่นะคะ นี่เป็นผักสวนครัวหน้าบ้านนะคะทุกคน เห็นบ่เห็นบ่หน้าบ้านนะอยู่หน้าบ้าน นี่นะคะ อยู่หน้าบ้านเนาะ นี่ค่ะผักสวนครัวปลูกไป มีสองหม่องนะ มีตรงนี้ด้วย ก็มีตรงนี้นะ นี่ปลูกอะไรไว้นี่ใบกะเพรานะคะ เห็นหรือเปล่านี่ กะเพรา วิธีในการดูแลก็คือว่าเอาน้ำน้ำที่เราล้าง ถ้วยล้างชามล้างมือนะ แบบว่าที่ล้างมือแบบ ไม่เลอะอ่ะไม่สกปรกเยอะน่ะ เอามารดได้นะ จะเอามาหดได้เด้อค่ะ เว้าไทยเว้าลาวปนกัน แกอย่ารำคาญนะคะเด้อ เทื่อมี เอฟ ซี เบิ่งหลายหลายคนเนาะ นี่จ้ะอันนี้เป็นผักแพรวนะคะ เห็นบ่ นี่ผักแพรวค่ะ เอามาปักไว้ซื่อๆเนาะค่ะ เห็นไหม นี่ใช้มือถือถ่ายเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นใบกะเพราไหม อันนี้ต้นมะฮุ่ง ต้นมะละกอนะคะกำลังจะโต นี่ อันนี้เป็น นี่เป็นตะไคร้ นะ ต้นมะละกอ กะเพราผักแพรว นี่ต้นมะละกออีกต้น ไหม นี่ก็ผักแพรวนะคะ มอซูมให้มันไกลๆเห็นมอ นี่ค่ะ นี่ก็เป็น ใบกะเพรานะ นี่ ดอกมันนี่เราเอาไป เอาไป เอาไปโรยแล้วก็ปลูกได้อีก เนี่ยค่ะ ดอกมันนี่เราเอาไปปลูกได้อีกเด้ค่ะนี่ โทรศัพท์บ่ซูมให้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นี่ อ้อเจาะซ้ำนี่นะคะ นี่เบิ่งสวนอ้อเจาะซ้ำนี่ล่ะค่ะ แต่ว่ากะ ลดค่าใช้จ่ายได้หลายเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งหม้องนี้ค่ะ มาเบิ่งอีกหม้องหนึ่งนี่ นี่ก็สิมี ใบสะระแหน่ อุ๊ย มึงจะเอาเหน็บเด้อค่ะ นี่ อู้ แบบงามนะคะ นี่ ใบสะระแหน่เด้อค่ะ นี่สวยบ่ เพิ่งจะเอามาจากศรีสะเกษนะคะ นี่ นี่นะ โทรศัพท์ก็บ่ซูมนะ นี่ค่ะ งามบ่ อู้ แบบงาม รดน้ำธรรมดา น้ำล้างถ้วยล้างชามเฮานี่ล่ะค่ะ เอามา เอามาใส่ได้เนาะจ้า บ่ต้องไปเปลืองน้ำประปาเนาะจ้าทุกคน เห็นบ่ มีพื้นที่นี่หน้าบ้านนี่ ปลูกได้เลย เห็นบ่ ตรงนั้นอีกสวนหนึ่งนี่ค่ะ นี่ก็สวนหนึ่งนะคะ ค่ะ พาเบิ่งวิถีชาวบ้านเนาะจ้า เห็นบ่สะระแหน่ งามแฮง อืม เดี๋ยวถ้ามันงามกว่านี้สิมาถ่ายอีกเนาะจ้า อันนี้ก็เป็น เอ่อ อิหยังเกาะ ตะไคร้นะคะ เห็นบ่ สวนละจอซ้ำนี่แหละค่ะ ก็ปลูกได้นะ ค่ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จ้า ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อ ทำวีล็อกครั้งแรกนะคะ ก็จะมีตื่นเต้นนิดหน่อย จ้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดให้ด้วยนะ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะจ๊ะ